รีวิวมาม่าออเรนทอนคิทเช่นรส spicy Korean sauce หมึกดำ รุ่นสควิดเกม 2 ไอตุ๊กตาโกโกวาติดเซ็นเซอร์ที่หันมายิงคนตายหาเวลาขยำในหนังนั่นนะต้องบอกก่อนว่าพี่ซันเคยรีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมามากมาย แต่ไม่เคยรีวิวบะหมี่ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อมาม่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรก และหวังว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะ เพราะยี่ห้อมาม่ามันติดตลาดอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะ ถ้าใครมาดูรีวิวนี้ครั้งแรก ขอให้รู้ไว้นี่ไม่ใช่รายการส่งเสริมการขายของผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าใครดูรายการรีวิวของพี่ซันจะรู้ว่าพี่ซันซื้อเองจ่ายเงินเอง ไม่ได้รับโฆษณาจากสินค้าที่รีวิว ถ้าไม่อร่อยด่าเช็ดเลยนะครับ ทุกคนมาดูพี่ด่าเวลาพี่กินนะ บางคนบอกโอ้ด่าเพื่อโฆษณาแฝงส่งเสริมการขายหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้ามันอร่อยพี่ซันจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้นะ ถ้าดูรายการรีวิวของพี่ซันแล้วรู้สึกว่าอยากลองอ่ะจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ตรงวิดีโอแล้วนะ เป็น Affiliate นะครับ สั่งได้เลยเป็นตัวนี้ แต่อย่าเพิ่งสั่งนะครับ รอดูพี่ซันรีวิวก่อนนะว่ารสชาติมันแหลกลายไหมเปิดไฟต้มน้ำและพร้อมต้มบะหมี่นะครับ ระหว่างนั้นมาอ่านส่วนผสมกันก่อนนะ ตามปกติรายการพี่ซันจะต้องอ่านส่วนผสมนะว่ามันใส่อะไรมาให้เรากินนะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ โอ้โห ไอห่าเอ้ย ใส่ทุกขนาดเลยนะไรโบนิวคลีโอไทด์นะครับ ส่วนประกอบมีแป้งสาลี 54% ซอสกิมจิ น้ำมันปาล์มพริกขี้หนูป่น เนื้อปลาแผ่นนารูโตะอบแห้งนะครับ Cuttlefish ink powder นะก็คือไอ้ที่ทำให้ตัวเส้นมันเป็นคล้ายๆซอสดำๆนะครับ ซึ่งแม่งก็ไม่น่าจะเป็นซอสหมึกดำอย่างที่มันบอกหรอกนะครับ ก็ตามชื่อมันแหละก็คือ มันก็เป็นการใส่สีนะครับ แล้วก็มีวัตถุกันเสียด้วยนะครับ โดนพี่ซันหักคะแนนเละเทะแน่นอนนะสำหรับสาย healthy อย่างพี่ซันนะครับ อะไรที่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ พี่ซันกดคะแนนเละเทะนะแต่ว่าก็เข้าใจแหละ ถ้าไม่ใส่แล้วก็คงจะไม่ได้กินนะมอดเอาไปแดกก่อนนะ ตอนที่มันเก็บอยู่ในโรงงานนะครับ คือตัวเนี้ยมันมี แฟนคลับผู้ชมช่องบอกว่าขอให้รีวิวนะ ซึ่งมันก็คงจะขายในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเพื่อเป็นการโปรโมทไอซีรีส์ Netflix Squid Game 2 ภาคนี้นะครับ ซึ่งคิดว่ามันไม่น่าจะเผ็ดตามที่มันโฆษณาไว้ เพราะว่าพี่ซันเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดมากนะครับอย่างบะหมี่แดบักกล่องขาวที่ใช้พริกแคโรไลนาริปเปอร์เผ็ดที่สุดในโลกนะพี่ซันก็ผ่านมาแล้วนะทำอะไรพี่ไม่ได้นะครับไอตัวนี้ก็คงจะธรรมดาธรรมดามากนะ หวังใจว่าน่าจะหวานคือคิดไว้นะใส่สกอร์ไว้ก่อนนะไปน้ำเดือดแล้วเราไปต้มบะหมี่กันครับ มาเรามาแกะเครื่องปรุงกันนะครับ มันบอกว่าให้ต้ม2 นาทีเท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการใส่น้ำนะครับ นี่นะแบบทำมาม่ายามดึกนะครับณเวลาขนาดนี้ที่ถ่ายทำนะ ประมาณตี 2นะครับ ถึงว่าทำไมมันมืดๆใช่ไหมนี่ซองมันมีอยู่แค่นี้นะครับ อะไรวะเนี่ยผักอบแห้งเหรอ หมดแล้วนะครับ ต้ม2 นาทีนะคุณผู้ชมนะ ลงไปนะครับเฮ้ยทำไมน้ำมันแห้งงี้วะ ใส่ลงไปนะครับ แมวร้องเพราะอยากกินนะครับใส่น้ำลงไปเพิ่มให้ก็ได้อะ ปกติเวลาพี่ซันทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยจะใส่เครื่องลงไปนะครับเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการแต่ถ้าเป็นรายการรีวิวพี่ซันจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนรสชาติของ ตัวผลิตภัณฑ์นะตัวดั้งเดิมของมันนะครับมันอาจจะอร่อยขึ้นอะไรแบบนี้นะเราก็จะกินแบบ original pure ๆนะเท่าที่มันให้มาเลยนะครับตัวนี้เป็นบะหมี่แห้งก็คือต้มบะหมี่ในน้ำเดือด2นาทีคนเป็นครั้งคราวแบบที่พี่ทำนะครับแล้วก็เติมผักอบแห้งในซองต้มต่ออีก2นาทีนะครับเทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่ซอสนะครับ นี่2นาทีแล้วนะเราก็จะใส่ผักอบนะครับไม่งั้นผักอบมันก็จะ เป็นผักดิบนะครับเนี่ย ใช้เท่านี้นะครับเอาเท่าที่มีนะครับ ปกติเนี่ยพี่ซันจะใส่ผักอลังการมากนะ มีบล็อกชอยมีกวางตุ้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะ กุ้งแห้งอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นรายการรีวิวก็อย่างที่บอกนะใส่เยอะไปนะเดี๋ยวมันจะอลังการมันจะไปอร่อยเครื่องซะฉิบนะครับเราต้องการรสชาติ เดิมๆ original ของมันนะครับ ว่าแบบ กูไม่ใส่อะไรเพิ่มเลยอ่ะมึงจะอร่อยให้กูได้ไหมนะ2นาทีแล้วนะครับเอาขึ้นนะ เอาขึ้นใส่ตะแกรง พักไว้นะครับ นี่เป็นไงตักผักอบขึ้นมาได้ด้วยเก่งไหม <laughs> ปกติมันไม่น่าจะน่ากินอะไรนะครับเฮ้ยนี่มีลูกชิ้นนารูโตะด้วย อ๋อที่มันใส่ให้มานั่นเองนะ ถ้าลูกชิ้นนารูโตะมันบานแล้วก็แสดงว่ามันใช้ได้นะครับ เนี่ยแสดงว่ามันสุกแล้วนะ ใช้เป็นตัวชี้วัดได้นะครับบางคนบอกว่าโอ้โหต้มแบบ3นาทีเหมือนมาม่าเบเบได้ไหมถ้าเป็นไอเส้นพวกนี้มันไม่สุกให้นะครับมันไม่ใช่เส้นบะหมี่ แบบมาม่าต้มยำกุ้งอะไรแบบนั้นอะ ที่เอาน้ำร้อนจากกาน้ำร้อนใส่แล้ว3นาทีกินนะครับ มันไม่ได้ instant ขนาดนั้นนะ จะทำมันก็ทำได้แหละแต่มันไม่อร่อยเท่าต้มแบบนี้นะครับปิดแก๊สแล้วพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพอมันเซ็ตตัว เย็นแล้วเราก็เอาไปใส่จานแล้วก็เทซอสมาใส่จานแล้วเรามาใส่ซอสนะครับ นี่เทเฮ้ยอย่ากินบะหมี่ของอัว แมวย่างกินบะหมี่ โอ้นี่ซอสมันเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับเหี้ยขนแมวจะลงไปไหมเนี่ย โอ้มันเป็นสีดำเมี่ยมเลยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมซอสเปล่าๆก่อนนะ แมวคลั่งนะครับแมวคลั่ง มันดำปีเลยอ่ะ คุณผู้ชมดึกๆแบบนี้มันจะต้องกินมาม่านะครับ เดี๋ยวพี่เอาแมวไปเก็บแป๊บ มันเป็นปัญหาระดับชาติการรีดน้ำมันกระเทียมเจียว นะที่มัน รีดไม่หมดซองสักทีนะฮะ พอละ ซอสมันรสชาติเค็มๆนะฮะ คือชิมแค่ซอสนะ มันเหมือน Oriental Kitchen ตัวอื่นๆพี่ซันเคยลองกินอยู่บ้างนะครับ มันจะมีรสเค็มๆนะแล้วก็มีรสเผ็ดๆนะครับรสหวานน้อยผิดคาดนะ พอคลุกแล้วนะครับ หน้าตาไม่สวยเลยเชี่ย เฮ้ยมันจะขโมยมาม่าพี่อีกแล้ว คือจริงๆมันไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะครับโอ้โหกูก็ทำพิธีรีตองอย่างกับพวกเชฟแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะมาเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะหลังจากคลุกเส้นแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหิวนะครับในยามดึกนะ มีรสชาติที่ดีพี่ซันนะเป็นคนชอบกินบะหมี่แห้งอยู่แล้วนะโดยส่วนตัวนะครับเป็นคนชอบบะหมี่แห้งมากกว่าบะหมี่น้ำนะฮะที่กินมาวันนี้ก็บะหมี่แห้งทั้งนั้นส่วนใหญ่จะเน้นเป็นบะหมี่เผ็ด ไอ้ตัวเนี้ยจะบอกว่าไม่มีรสเผ็ดเลยก็ไม่ใช่มันมีอยู่นะครับมันมีอยู่ประมาณ 5% ของ100นะสำหรับพี่นะเผ็ดอยู่นะฮะ เส้นดี มาตรฐานมาม่าเลยนะครับอยู่ที่การต้มด้วยนะ มาม่าเนี่ยพี่ซันขัดใจอย่าง ที่ไม่เคยรีวิวผลิตภัณฑ์ของมาม่าเลยเพราะว่า เวลาคุณผู้ชมไปซื้อบะหมี่อะไรก็แล้วแต่ ชอบเรียกมันว่ามาม่าถูกไหมจริงๆมาม่ามันเป็นชื่อยี่ห้อ มันเหมือนเป็นภาพจำมันติดปากอ่ะ มันแมสอย่างนั้นนะครับขาย ในประเทศไทยส่งออกทั่วโลกด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็มีชื่อของมันนะ อย่างไอ้พวกบะหมี่เกาหลีแดบักทำยังอะไรยี่ห้อพวกนี้เรียกมาม่าหมดนะยำยำไวๆอะไรเนี้ยไปเรียกมาม่าหมดนะครับ ยี่ห้อของเขาก็มีนะ กรุณาให้เกียรติยี่ห้อ branding เขาด้วยนะครับเขาอุตส่าห์ตั้งมาไม่ไปเรียกเหมารวมเป็นมาม่าหมดนะมันดูมักง่ายไปนะฮะ สำหรับมาม่าตัวนี้นะ Oriental Kitchen อันนี้เรียกมาม่าได้เพราะมันคือมาม่านะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียก Oriental Kitchen รส spicy Korean ซอสหมึกดำนะครับ กลิ่น7รสชาติ 8.5 นะครับ รสสัมผัส 9 เลยรสสัมผัสดีมากนะครับอันนี้มันอยู่ที่คนต้มด้วยแหละอย่างที่บอกนะครับ เส้นมาม่าเนี่ยมันเหนียวนุ่มแล้วก็ทนไฟ สมมติว่าคุณผู้ชมต้มนานเกินไปอ่ะมันก็ยังไม่เละ นะอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับบางคนชอบแบบ เด้งๆหน่อยบางคนชอบแบบเละๆนะแล้วแต่นะครับ ดึกๆแบบนี้นะ ต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ หวังว่ามันคงไม่ทำให้คุณผู้ชมหิวนะ มันเป็นแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นเองนะครับ มันกูไม่ได้กินลูกชิ้นนารูโตะนะ เหมือนวิญญาณลูกชิ้นนารูโตะใส่มาให้แบบไม่เต็มใจ ลูกชิ้นปลานะ ไม่มีรสชาติอะไรเลย นอกจากรสซอส ทำได้ดีฮะไม่หวาน กะจะด่าซะหน่อยเซ็งเลยว่ะ โอเคผ่านนะครับ ตัวซอสมันอะ ถ้าชิมเปล่าๆมันจะเค็มไป แต่พอมันเอามาคลุกกับเส้น ที่ต้มอย่างดีแล้วนะครับมันดีนะฮะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปแล้วทำให้อร่อยขึ้นได้ด้วย นอกจากลูกชิ้นปลาไหม หรือว่าผักอะไรที่มันมากกว่านี้อาจจะเป็นผักสาหร่าย พี่สันว่าใส่ได้ สไตล์เกาหลีหรือพวกงาอะไรพวกนี้แต่จริงๆเราไม่จำเป็นนะครับเอาแค่นี้แหละไม่เปลืองดีนะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ตรง Affiliate นะครับคลิกได้เลยนะ ก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับตัวนี้ผ่านถือว่าผ่านนะครับพี่ซันให้ผ่านโอเคตามชื่อมันเลยนะครับแล้วพบกันกับรายการรีวิวโดนใจไม่โฆษณากับพี่ซัลเวียร์เดอะเมจิกเชี่ยนนะครับ ใครที่ดูรายการนี้นะก็จะรู้ว่าดูย้อนหลังได้นะครับ สินค้าไหนที่มันมีขายนะก็จะวางลิงก์สั่งซื้อไว้นะครับ Lazada Shopee แบบนี้นะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากต่างประเทศหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันออกใหม่ขายเฉพาะการแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ไปแล้วหมดรุ่นแล้วนะครับ Until next time.